1 ปีที่ผ่านไปสำหรับโครงการที่ 1 ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงชุมชนก็ขานรับใน ระยะ 2 นี้นะฮะว่าเอ๊ะเหลืออีกประมาณแค่ 500 เมตรเองก็เลยต้องมาต่อ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่สุดอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่เป็น street art ที่ยาวที่สุดนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับทีมงานเนี่ยท่านมีกระบวนการในการทำงานให้มีส่วนร่วมมาซึมซับนะครับก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีอารมณ์ที่เยือกเย็นขึ้นนะครับรักในศิลปะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับสำหรับเมืองสิงห์บุรีเป็นแบบอย่างสำหรับทั่วประเทศจะได้ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเงี้ยนะครับ
คือโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ต้องการความร่วมมือระหว่างภาคหน่วยงานรัฐและเอกชน เราเห็นความร่วมมือของประชาชนภาคเอกชน และทุกคนก็มีความสุข พวกเราทีมทำงานนี้ก็มาจากหลากหลายพ่อแม่หลากหลายสังคม แต่มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นดรีมทีมที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ มันมีแต่เรื่องของความดี ความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อกันเนี่ยในสังคมปัจจุบันที่มันต่างคนต่างอยู่มันค่อนข้างจะหายไปเรากำลังดึงสิ่งนี้กลับมาสู่สังคม ซึ่งผมว่าเป็นผลดีกับองค์รวมของสังคม ก็อยากให้โครงการอย่างนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศ
ก็วิธีการทำงานเราก็เหมือนรอบที่แล้วนะครับผมก็ง่ายๆครับเราเตรียมแบบไว้เป็นเกี่ยวกับปีใหม่ครับผมปีใหม่ของสิงห์บุรีมีอะไรบ้างมีต้นคริสต์มาสมีซานตาคลอสสอนน้องๆในการวาดรูปเพื่อที่จะมาเป็นของขวัญให้กับชาวสิงห์บุรีทุกคนครับผมทีมงานทั้งหมดเราชำนาญอยู่แล้วครับผมในการทำเมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็ใช้รูปแบบวิธีการทำงานแบบเดิมเลยครับผมมีทีมร่างมีทีมระบายสีมีทีมตัดเส้นครับผมทุกคนก็มาช่วยกันทำตามแผนของเราไว้ครับผมแล้วก็เสร็จออกเป็นรูปร่างแบบนี้ครับผมน้องๆทุกคนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากๆครับผมทุกคนสนุกมากครับผมพวกเราคิดถึงก็เลยอยากจะกลับมาทำครั้งที่2นี้ครับผมให้เป็นของขวัญปีใหม่ Happy New Year ชาวสิงห์บุรีทุกคนจากฝีมือของน้องๆทุกคนครับผม
บรรยากาศก็ไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วมากนัก เยาวชนที่มามีส่วนร่วมกับเรา ซึ่งผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย เด็ก ๆ ที่เขามาเนี่ยเขาก็สนุกสนานที่เขาได้เข้ามาร่วมกับเรา เราเห็นได้เลยว่าเขาอยากจะแบบเข้ามาทาอยากจะมีส่วนร่วมมันสนุกสนาน เราเห็นความ enjoy ของเขาท่ามกลางแบบแดดที่ร้อนระอุ แต่เราก็ยังเห็นว่าความตั้งใจเนี่ยมันแรงเกินกว่าทุกร้อนของสภาพอากาศที่มีผลกับร่างกาย ยังไงก็ฝากไว้เป็นของขวัญให้กับพี่น้องชาวเมืองสิงห์บุรี มาเช็คอินกำแพงริมแม่น้ำเขื่อนเจ้าพระยาที่เป็น street art ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับผม
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา paint อะไรใหญ่ขนาดนี้เลยฮะก็สนุกดีฮะอากาศก็แสบดีฮะดีที่ได้มาเอาตัวละครตัวเองมาไว้ที่นี่อยากให้ทุกคนที่สิงห์บุรีมาเห็นตัวละครตัวเองว่ากำลังขี่ปลาช่อนอยู่ รู้สึกดีที่ได้มาร่วมเป็นแบบหนึ่งเดียวกับโครงการนะฮะ
วันนี้หนูเตรียมแบบมาค่ะ เป็นแมวแล้วก็อยู่ในกล่องของขวัญแล้วก็เขียนว่า Happy New Year ค่ะ 2024
ได้จินตนาการของตัวเองแล้วได้สร้างสรรค์ในฝีมือของตัวเองค่ะ
ก็สนุกดีครับ ชอบระบายสีอยู่แล้วครับ
มันสนุกดีแล้วก็ได้ใช้จินตนาการเยอะครับ
มันรู้สึกสนุกค่ะอยากมาอีก อยากมาเจอพี่ๆแล้วก็พี่ๆน่ารักมาก
คิดว่ามันน่าจะสนุกมาก พอมาทำจริงๆก็สนุกเหมือนกัน
ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมระบายสีกำแพงแล้วก็ได้ฝึกศิลปะไปในตัวด้วย
มีความสนุกมากเลยครับ อยากให้มีครับ
ก็โอเคครับ ก็สนุกดีอยากให้มีเรื่อยๆครับ
ก็รู้สึกสนุกที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ แบบเหมือนได้ปล่อยแบบ energy ออกมาทั้งหมดเลย
ไม่มีโอกาสแล้วไม่มีใครมีโอกาสที่ได้ทำได้ขนาดนี้ไม่มีแล้วค่ะ นอกจากคนสิงห์บุรีเท่านั้นค่ะ
Street art ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะฮะก็อันนี้เป็นความภูมิใจอยู่แล้วนะฮะจากเดิมเนี่ยสภาพเป็นสีพื้นธรรมดาแค่นี้ผมก็ถือว่ากำไรแล้วลองมาชมครับมันสร้างความสดใสขึ้นมาโดยทันทีเด็กก็ได้มีประสบการณ์จากการได้มาฝากรูปภาพนี้รูปภาพนั้นอยู่บนผนังก็ขอบคุณศิลปินทุกท่านในการรวมทีมเข้ามาครับผม